ฮัลโหลทุกคน มื้อนี้สิมาเฮ็ดซุปบักมี่เด้อจ้าทุกคนจ๋า อันดับแรกเลยเราก็มาเด็ดบักพริกกระเทียมขั่วจ้าพี่น้องจ๋าเพื่อที่จะเอาไปตำเนาะ อันนี้แม่จะใส่เป็นพริกขั่วเนาะพี่น้องบ่ได้บ่ได้ใส่เป็นพริกผงเนาะ แล้วแต่คนเฮ็ดจ้าพี่น้องจ๋า พอแต่ขั่วแล้วแล้วเราก็เอามาตำ เอามาตำรอก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า แต่ว่าเราบ่ทันใส่บักมี่เนาะพี่น้องเนาะ อือ เราก็มาตำให้มันแหลกๆรอก่อนจ้าพี่น้องจ๋า มาเตรียมวัสดุอุปกรณ์ก่อนเนาะ อือ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นต้นหอมผักชีจ้าพี่น้อง ต้นหอมผักชีกำหนึ่งก็หั่นไปหมดเลยจ้าพี่น้องจ๋า ใส่แบบว่าให้มันหอมๆ ใส่ให้มันเป็นสีสันลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็หั่นเป็นชิ้นน้อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อือ ก็ซอยๆๆลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเราก็มาต้มปลาทู อ่า ต้มปลาทูนี่เราใส่น้ำปลาแดกนำเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพื่อความหอมเพื่อความกลมกล่อมเนาะพี่น้องเนาะ อืม ใส่ลงไปเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็เอาปลาทูไปแกะไว้เนาะพี่น้อง แล้วก็พักไว้ก่อนให้มันเย็นเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เราก็มาตำบักมี่เลยจ้ะบัดนี้ ตำใส่พริกลงไปเลยจ้ะพี่น้อง ตำในครกเลยเด้อ บางคนก็สิว่าอั่น ใส่พริกผงพริกหยัง อันนี้ก็แล้วแต่คนเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่มักกินพริกสดคั่วมากกว่า เพราะว่าแม่รู้สึกว่ามันหอมกว่าจ้ะพี่น้องจ๋า อืม พอเราตำแล้วแล้วปลาทูที่เราฉีกไว้เราก็อ่า เอามาใส่เลยจ้ะพี่น้อง ปลาทูก็บ่ได้ใส่หลาย เพราะว่าแบบว่าเพื่อเพิ่มความหอมซื่อๆเนาะพี่น้อง หอมๆแบบว่านัวๆจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ อือ แล้วมันก็ตำลงไปเลย มันก็สิสวดแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าครกมันน้อย <laughs> แล้วเราก็มาปรุงรสเลยจ้ะทุกคนจ๋า เราก็ใส่ผงนัวลงไปเลย แล้วก็อ่า ใส่น้ำปลาแดกลงไปจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้แค่ปรุงแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ปรุงแค่นี้เลย คนอื่นแบบว่าใส่อิหยังแหน่แม่บ่รู้เนาะ แต่ว่าแม่ปรุงส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ๋า แล้วตอนสุดท้ายเราก็มาใส่อั่นน้ำต้มปลาทูลงไปจักหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง เพื่อความแบบว่าให้มันน้ำขลุกขลิกเนาะพี่น้องเนาะ พอแต่นี้เราปรุงแล้วเราก็ซิมเบิ่ง ถ้ารสชาติโอเคแล้วเราก็ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ตำลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ตำลงไปเลยให้มันเข้ากันจ้ะพี่น้อง อืม นี่ออกมาก็สิเป็นหน้าตาประมาณนี้ นี่จ้า น่ากินอยู่เด้อ ผักแกล้มก็สิมีต้นหอมผักชีนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็บักเขือ อันนี้บักเขือเป็นหน่วยจ้ะพี่น้อง เราก็หั่นเป็นจั่งซี้เลยจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า